กลับมาสู่ซองริมสเตเดียมอีกครั้งหนึ่งนะครับเซตที่3แล้วครับเสมอกันอยู่1-1เซตนะครับนี่คือเซตที่3ครับเราได้เสิร์ฟครับโอ้โหนี่เขาเริ่มต้นได้ดีครับ โผล่มาได้ ทำแต้มนะฮะ ครับได้เสิร์ฟครับทาชิโร่ครับของญี่ปุ่น ทาชิโร่คานามิครับเมตร73เซนติเมตรครับเอาละครับเรามาได้
ลงครับลูกนี้เป็นแต้มของไทยนะครับ ตีเสมอเป็น1-1ครับมาออนอุมาครับ ถือว่าเป็นตัวความหวังเป็นตัวที่เด็ดของไทยเลยนะครับ ขึ้นเทคนี่โอกาสได้แต้มสูงมากนะครับ
เสิร์ฟแรงมาทีเดียว โอ้โหไปนิดเดียวครับ
มาผู้ช่วยผู้ตัดสิน ทั้งสองท่านคนหนึ่งชี้ลงคนหนึ่งชี้ขึ้นนะฮะโอ้โห
ลง ชี้ออก โอ้
กับ กลายเป็นแต้มของญี่ปุ่นนะครับผู้ตัดสินกลางนั้นให้ลูกนี้เป็นลูกออกไปนะครับญี่ปุ่นเสิร์ฟครับ
เสิร์ฟมา เราก็รองไว้ได้ แล้วก็หัวเสาครับ เขายังแก้ไว้ได้ แล้วหัวเสาเขาอีกครั้งนึงโอ้โหนี่กลางคอร์ตเลยครับ
ขึ้นบล็อกคนเดียวนะครับ ทางด้านของทัดดาวนะครับแต่ว่าไม่อยู่ครับ ตีหนีบล็อกไปนะครับ ญี่ปุ่นเสิร์ฟครับ รองไว้ได้ครับเซตขึ้นเรียบร้อยนะฮะ
เอาบ้างครับนี่ครับเราต้องแบบนี้บ้างครับ
ทัดดาวนึกแจ้งนะครับตรงนี้เป็น บอลเร็วนะครับแล้วก็ ไปที่ว่างเลยครับ ไล่มาเป็น2-3 คะแนนครับ เสิร์ฟไปครับไทยยังรองไว้ได้ครับตั้งเซตขึ้นตีครับติดบล็อกครับ ยังรองไว้ได้เอาละครับขึ้นตีเร็วเลยแต่ว่ายังบล็อกไว้ได้ครับญี่ปุ่นขึ้นมา
โอ้ติดบล็อกไว้แล้ว
โอ้โหยังไงฮะ โอ้
โล่ง
ออกครับเป็นแต้มของญี่ปุ่นนะครับ
โอ้ออกครับนิดเดียวครับนี่ฮะ นี่แล้วก็เราบล็อกไว้ได้แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็
เดี๋ยวเท่านั้นเอง
เฉียดฉิว
ครับ
แม่ญี่ปุ่น
ขึ้นตีครับ ยัง
ลองไว้ได้อีก
ครับ
ครับเซตมาหลังแล้วนี่ฮะมาแล้วครับ
นี่ฮะ เจอ ถาประภัยพันธ์นะครับโอ้โห
ท้าประภัยพันธ์ครับ
ไอ้นี่ครับ มาถึงกับหงายท้องเลยนะฮะ ถาประภัยพันธ์ชัยศรีนะครับแล้วก็ไปเสิร์ฟครับ บอลเร็วญี่ปุ่นทัดโอ้โหไม่ทันครับลูกนี้เสียจังหวะไปแล้วนะครับ
ขึ้นจากแดนหลังมาแล้วครับ
แกตีมันดีจริงๆนะครับออลูมา
ออดูมา
แต่ดูเหมือนลูกนี้นี่ จะเข้าไปอยู่ใน ตั้งไว้ เป็นจิตครับญี่ปุ่นยังรองไว้ได้ขึ้นยังรองไว้ได้ครับทีมชาติไทยของเราตั้งมาใหม่อีกทีนึงเอ้า
โอ้โหแก้ไขครับนี่โอ้โหนี่ฮะแต่กลายเป็นดีครับ
ไม่รู้กันเอ้าแต่ไป โอ้โห
โอ้ นี่ก็สับ ญี่ปุ่นงงครับ
แต่ดูเหมือนจะตั้งใจนะครับกัปตันกิฟต์พยายามจะเทคขึ้นแต่ว่าพอบล็อกขึ้นเท่านั้นแหละฮะแกผลักไปด้านหลังเลยนะครับ
หลังเลย
ติดบล็อกครับ
เอาติดบล็อกโอ้ละ
สวยมากครับปลื้มจิต
ติด
เอาแล้วเราแซงนำแล้วครับ6-5 คะแนน ญี่ปุ่นขอ
นะครับทีละแต้มทีละแต้มตอนนี้กลับขึ้นนำอีกแล้วครับ
ครับ นะครับเดี๋ยวเราพัก ชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
กลับมาที่ซองนิมสเตเดียมอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละครับทีมไทยเป็นฝ่ายนำแล้วครับแล้วก็กัปตันกิฟต์ครับเสิร์ฟมา ขึ้นหัวเสาเอาครับลูกนี้ หมายเลข8ครับตัวทำคะแนนของเขาเลยนะครับริโฮโอตาเกะครับขึ้นหัวเสา เป็นแต้มหนึ่งของญี่ปุ่นครับไล่มาเป็น6-6 เท่ากันครับเกมนี้นั้นยังคู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับ
ครับ ยัง ขึ้นตีครับลูกนี้มาสวยงามครับ
นี่ อีกแล้วครับปลื้มจิตครับ
ไหลหลังมาให้นะครับมา
จังหวะที่เป็นแต้มนี่นะครับนี่ครับปลื้มจิตไม่พลาดครับ
วิ่งอ้อมด้านหลังแล้วก็ขึ้นเทคตีลงไปสวยงามมากครับ แล้วก็ไปเสิร์ฟครับ ปลื้มจิตถิ่นขาว เสิร์ฟดีครับ เปิดไม่ได้ครับพยายามที่จะ under ขึ้นมาไปยังติดบล็อกครับ
โอกาสของเรามาถึงแล้วครับ โอ้ยหยอดไป
โอ้โห
นี่ฮะ นี่ครับหมายเลข12ครับซากาโมโตะครับ
จังหวะนี้พยายามจะขึ้นบล็อกคนเดียวเลยครับ แต่ว่า
ตีฉีกหนีไปเลยครับ ซากาโมโตะ
จะแต้มเท่ากันนะครับเป็นบอลเสิร์ฟของญี่ปุ่นครับ ออกครับโอ้โหเป็นแต้มของเราครับ
โอ้ แหมทำแต้มตะได้ครับแล้วก็ทำ ครับสกาโมโตะ
โอ้โห ขอเวลานอกอีกไหมฮะ ครับ เป็นฝั่งของ ญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ยที่ขอเวลานอกเอาเดี๋ยวเราพัก
เวลานอกนะครับ
ครับ ก็เป็นบอลเสิร์ฟของ ทีมชาติไทยนะครับ
ครับ
นุสรา
ซาร่าครับทุสลาเซิร์ฟครับไทย
ยังรองไว้ได้ครับซาร่า เซตกับตันกิฟ ลูกนี้แก้ไขได้ดีนะครับมาเป็นแต้มของไทยเอ้ายัง
เอา
โอ้โหยังกลับไปแก้ไขมาได้ครับ
โอ้ย โอ้ลูกนี้
แล้วก็ตีเลยครับมา
โอ้นี่ฮะ
ทัชบอลครับเด็ดขาดมากครับลูกนี้ขาประภัยพันธ์นะครับ แต้มไปแล้วนะครับ
โอ้ชะงักกันอยู่พักหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยฮะ
เป็นถาประภัยพันธ์นะครับมาตบเด็ดขาดมากลูกนี้ครับก็เป็นแต้มของไทยนะครับ ขยับเป็น9-7ครับ
ครับซาร่าครับเสิร์ฟครับ เราเล่นบอลเร็วมาเรายังรองไม่ได้
ดูเหมือนจะเป็น แต้มของไทยนะครับพาบอลหรือเปล่าครับลูกนี้
นะครับเป็นพาบอลไปนะครับเอาละครับ10-7นำ3แต้มแล้วเสิร์ฟหยอดมา
โอ้โห
เนี่ยครับ
นะฮะ
ต้องให้เขาเลยนะครับอิโนอุเอะครับ
ครับ ไล่ขึ้นมาเป็น 8ครับเป็น8-10
เมตร 80 เซนติเมตรครับ
แต้มครับญี่ปุ่นไล่ขึ้นมา เสิร์ฟครับญี่ปุ่นไทยยังรองไม่ได้ตั้งครับ หาประภัยพันธ์นะครับแต่ว่าทางญี่ปุ่นยังบล็อกไว้ได้ตียังรองไม่ได้ครับ กัปตัน ขึ้นแล้วฮะออนุมาพยายามตีฉีกหนีบล็อกนะครับ เอาแล้วครับมาเป็นแต้มของเราครับ
เอาครับ
รองไว้ได้แต่ว่าบอลนั้นไม่ข้ามเน็ตนะครับ ไปกระทบเน็ตแล้วก็กลับมาฝั่งของตนเองนะครับเป็นแต้มของไทยครับ11-8 แต้มครับ เสิร์ฟครับออนุมาเสิร์ฟแรงครับลูกนี้โอ้โห
โอ้โห ออก
ออกครับ
นิดเดียวครับออลูมา
เสียดายครับเจ้าตัวนิดเดียวเท่านั้นเองครับ ทุกอย่างนั้นสมบูรณ์แบบแล้วนะครับแต่ว่าแม่
ความแรงนะครับทิศทางขาดเดียวครับทิศหนักน้ำหนักนะครับออกไปนิดเดียวครับ
ยังรองไม่ได้ครับเซต ขึ้นตีครับติดบล็อกครับกลับมาตั้งกันใหม่ บุษไปเลยอีกทีนึงครับ
โอ้นะครับ
อ้า วเสร็จเราครับลูกนี้มา วิลาวันนะครับ เทค ติดบล็อกแล้วก็มานั้นไม่สามารถที่จะแก้ไขกลับมาได้นะครับไทยขยับเป็น12-9 แต้มครับ ทัดดาวนึกแจ้งนะครับ
ทัดดาว
เสิร์ฟ
มาหัวเสาครับนี่ครับอิโนอุเอะ
เขาแก้คืน
แต้มเขาจะมาจากนี่ครับอิโนอุเอะจากหัวเสาลูกหัวเสาเขานี่แหละครับจะตีฉีกหนีครับตัวบล็อกของเรา
ครับ
ส่วนใหญ่นี่แหละครับคนทำคะแนนครับอิโนอุเอะหมายเลข11นี่แหละครับ เอาละครับได้เสิร์ฟครับอิโนอุเอะ เอาล็อกไม่ได้ แล้วหัวเสาบ้างครับ นี่ครับ
เด็ดขาดจริงๆครับลูกนี้แม่ โอ้โห
รับไม่อยู่ครับ
ถาประภัยพันธ์นะครับ ตีได้มันมากครับ พยายามจะรองบอลนะครับแต่ว่าบอลนั้นเร็วแล้วก็แรงนะครับออกหลังไปเลยครับไทยเสิร์ฟครับถาประภัยพันธ์ ญี่ปุ่นเซตขึ้นตีโอ้โห
เร็วครับ
แม่เราเสียแต้มนี้นะครับ ไม่ยอมให้หนีไปไหนครับตามหลังมา2แต้มนะครับ
นะครับ
11-13 ครับ
เขาตีนะครับข้ามบล็อกเลยนะครับ ยังหายใจรดต้นคออยู่นะครับของญี่ปุ่น นาโซมิอิโตะครับเสิร์ฟ ขึ้นจากแดนหลังมา
โอ้โห
โอ้ยแรงจริงๆครับ
จะกลับไปควักบอลมาเหมือนจังหวะแรกก่อนหน้านี้นะครับแต่ไม่ไหวนะลูกนี้มัน
ไม่ได้ ออนอุมานี่แรงจริงๆครับขึ้นจากแดนหลัง
ฝังลงพื้นไปแล้วนะครับ ญี่ปุ่นเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับเอาทางด้านของซาริลงมาครับ วิลาวันครับเสิร์ฟ รองบอลไม่ได้ครับแต่ว่าเสียจังหวะนี้จิ้มหยอด
จอดมา
ยังรองไว้ได้ครับไทย
แก้ไว้ได้เราก็แก้ไว้ได้ครับ โอ้โห
โอ้โห เสียดายครับตีโดนบล็อกแล้วก็ลงไปตรงกลางคอร์ตเลยนะครับ
นี่ครับโอตาเกะ
ตั้งไม่ดีแล้วนะครับแต่ว่าแม่แก้ไขได้
เยี่ยมครับโอตาเกะ
เสิร์ฟออกครับ
ออกครับ ได้แต้มแล้วก็มาทำเสียแต้มครับโอตาเกะ
15-12 คะแนนนะครับ ปลื้มจิตถิ่นขาวนะครับ นิ้งหน่องนะครับเสิร์ฟ ดีครับลูกนี้ญี่ปุ่นยังรองไว้ได้ครับขึ้นตีติดบล็อกครับ ยังรองแก้ไขไว้ได้ under ขึ้นมาตีอีกครั้งติดบล็อก
อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห
เรียบร้อยครับเป็นแต้มของเราครับมา
พยายามสองครั้งครับของซากาโมโตะ
ต้องเล่นลักษณะอย่างนี้นะครับสำหรับนักตบสาวไทยนะครับถึงแม้ว่าญี่ปุ่นนั้นจะเหนียวนะครับมา
เนี่ยติดบล็อก ทัดดาวครับติดบล็อกเรา นี่ครับ
นี่ฮะทัดดาวหมายเลข4นะครับ
พยายามครั้งที่2ไม่เป็นผลครับติดบล็อกทัดดาว
อายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้นนะครับคุณบัณฑิต ทัดดาวนึกแจ้งนะครับเป็นชาวจังหวัด101นะครับความสูง183เซนติเมตรนะครับ
ครับ ไป ชมสิ่งที่น่าสนใจกันครู่เดียวก่อนครับ
ครับ
นะครับมาครับปลื้มจิตเสิร์ฟมาครับแล้วก็
ยังบล็อกไว้ได้ครับไทยขึ้นตีครับอนุมา ยังบล็อกไว้ได้ครับญี่ปุ่นเทคขึ้นมาจากแถว2ครับโอ้โหลูกนี้
โอ้ยออกไปครับ
ออกนะฮะแต่ว่า touch ball หรือเปล่าไม่ touch ball นะครับ
ไม่ทัชด้วยครับ
ลูกนี้ออกครับเป็นแต้มของไทยนะครับ
นี่ครับอิโนเอะนะครับขึ้นจากนะครับแถวหลังครับ ออกไปนิดเดียวครับไม่ทัชบอลด้วยครับ 17-12 ครับเรานำ5แต้มครับแล้วก็ปลื้มจิตนะครับเสิร์ฟครับ โอ้ แรงไปนิดเดียวนะครับ
เมื่อสักครู่เพิ่งจะขึ้นสถิติของปลื้มจิตให้ดูนะครับเสิร์ฟ ace ได้หนึ่งลูกด้วยกันนะครับแต่ว่าจังหวะนี้เสิร์ฟออกไปครับ เสียแต้มไปนะครับญี่ปุ่นไล่มาเป็น13-17 คะแนนครับ แล้วก็จะเสิร์ฟโดยผู้เล่น
สกาโบ
ไทยรองได้เซตครับอนุมา
นี่ครับเร็วครับ
เรียบร้อยครับบอลเร็วครับ ทัดดาวอีกแล้วครับ นี่ก็ถือว่าเป็น ตัวความหวังอนาคตของทีมชาติไทยเช่นกันนะครับทัดดาวนึกแจ้งวัยเพียงแค่20 ปีเท่านั้นเองครับ ปัจจุบันก็สังกัดสโมสรไอเดียขอนแก่น VC นะครับ
ตำแหน่งเธอคือบอลเร็วนะครับเอาละครับซาร่าเสิร์ฟมาเขายังรับไปได้แล้วก็ซากาโมโตะ อีกครั้งหนึ่งครับซากาโมโตะ
ยังติดบล็อกอยู่ 2 ครั้งซ้อนเลยฮะเอาละครับขึ้น
แล้วโดนบล็อกอยู่ ต้องเปลี่ยนมากโอ
โอ้โห้
ยจนได้ครับซากาโมโตะโอ้ฮะอิโนอุเอะครับ
ครับแหมเราบล็อกที่เดิม3ครั้งนะฮะ
นี่ฮะ
บล็อกได้2ครั้งแต่ว่าครั้งที่3นี่เขาตีขยับบิดหนีเลยนะครับ ลงเลยครับ ถาประภัยพันธ์นะครับ ก็เป็นแต้มของญี่ปุ่นไล่มาเป็น14-18ครับญี่ปุ่นเสิร์ฟ ขยับขึ้นมาตีบอลครับลูกนี้
เอา
ทัชบอลนะครับแล้วก็เป็นแต้มของเราครับ ถาประภัยพันธ์ ขึ้นมาจากแดนหลังนะครับนี่ฮะ
พยายามจะตบขนานเส้นไปนะครับ
19-14แล้วนะครับโอกาสเก็บเซตนี้มาแล้วครับ อนุมาครับเสิร์ฟแรงยังรองไว้ได้ครับตั้งตีครับติดบล็อกทันไหมไม่ทันครับโอ้โห
นี่ครับอิโนอุเอะครับ
ทัชบอลออกหลังไปนะครับเป็นแต้มของญี่ปุ่นครับ
ครับสูงใหญ่ทีเดียวครับ180
เทคจาก
เซนติเมตรครับอิโนอุเอะ
ทัดดาวกับถาประภัยพันธ์พยายามที่จะขึ้นบล็อกนะครับแต่ว่าสูงใหญ่จริงๆครับ
เพิ่งเปลี่ยนตัวลงมาครับโฮริกาวะเสิร์ฟ
รองไว้ได้ครับเปิด
โอ้นี่ฝังอีกแล้วครับ
ฝังเลยครับมา กัปตันกิฟครับวิลา20-15ครับ เสิร์ฟโดยทัดดาวครับ โอ้ยลูกนี้ยังไงฮะ แม่เจ้าตัวเสียดายเลยนะครับเสิร์ฟออกไปครับ
เปลี่ยนตัวออกไปนะครับของทัดดาวครับ
ครับขยับขึ้นเป็น21-16แต้มครับ
ครับเราเสิร์ฟครับบะหมี่ครับถาประภัยพันธ์ รองไว้
รอง
หัวเสาครับอิโนเอะ
ตีประคอง ครับเป็นแต้มของเราหรือเปล่า ขึ้น22-16แต้มแล้วนะครับ เริ่มผ่อนคลายมากขึ้นนะครับนักตบสาวไทยนะครับแหมในเซตแรกนี่เราดูเกร็งๆกันไปนิดนึงนะฮะ แต่ว่ากลับมาได้ในเซตที่2เซตที่3นี่เราสบาย แต้ม
ฝั่งนี่นะครับ
ก็เป็นแต้มของญี่ปุ่นนะครับ
ทาคาฮาชิครับ ตัวตบหัวเสาของเขาครับขึ้นมาครับแล้วก็ขนานเส้นลงไปครับ
ดูเหมือนจะเปิดบอลมาไม่ดีแล้วนะครับล้นมาแต่ว่าก็ยังตบเซตกลับไปได้นะครับแล้วก็ ตบฝังเลยครับญี่ปุ่นตามมา17-22แต้มครับ
ทาคาฮาชิครับเสิร์ฟครับญี่ปุ่น ขึ้นจากแดนหลังโอ้โห เต็ม ญี่ปุ่นนะติด
โอ้โหออนูมาในเทคมาจาก ด้านหลังแล้วนะครับแต่ว่าคนเดียวเลยครับ
นี่ครับ โอตาเกะนี่นะครับเรียวโอตาเกะฮะคนเดียวครับขึ้นบล็อก
ออนูมาแกตบทั้งเร็วแล้วก็แรงด้วยนะครับไปโดนแขนของโอตาเกะนะครับก็ลงในฝั่งไทยนะครับก็ทำให้ไทยเสียแต้มนี้ไปครับ แต่เราก็มีโอกาสเก็บเซตนี้นะครับเพราะว่าขยับขึ้นไปถึง22แต้มแล้วนะครับ ขอเวลานอกนะครับในส่วนของญี่ปุ่นนะครับมาแก้ เสิร์ฟ
ครับเสิร์ฟครับซาริทาคาฮาชิครับ ทาคาฮาชิเสิร์ฟมา
เปิดได้ครับ
นี่ครับบอลเร็วอีกแล้วครับปลื้มจิตครับ
ปลื้มจิตครับมาอีกแล้วโอ้โห
เมื่อไรที่เราต้องการคะแนนครับปลื้ม ได้ครับ
เซตใส่มือเลยนะครับแม่นุสราครับ22-18ครับ
ครับกัปตันกิฟต์ครับ
โดนเน็ตแต่ว่ายังไม่เป็นไรให้แก้ไขขึ้นมาได้ครับญี่ปุ่นตบครับยังรองไว้ได้ โอ้โห
ครับ ลูกล้นมาแดนเราแต่ออกไปครับ
แกพยายามจะตียัดใส่บล็อกเลยนะครับแต่ว่าโดนมือแล้วก็ออกด้านข้างไปนะครับเป็นแต้มของเราครับ
ครับญี่ปุ่นนะครับเวลานอกอีกแล้วครับ
ได้เซตนี้แล้วโอกาสได้เปรียบ ในการเล่นเซตต่อไปเนี่ยสูงทีเดียวครับครับ
สูงทีเดียวครับ
จะผลักแรงกดดันทั้งหมดไปให้กับทางฝั่งของญี่ปุ่นเขานะครับ
เซตนี้ทีมไทยแทบไม่มีข้อผิดพลาดเลยครับ
ครับ ดู เริ่มเห็น นะฮะจากด้านของไม่ว่าจะเป็นปลื้มจิตนะฮะ หรือนุสรานะฮะก็เป็นสัญลักษณ์ของทีมชาติไทยอยู่แล้วนะครับไปเล่นที่ไหนก็จะแจกรอยยิ้มนะครับ
ครับ กัปตัน
นี่ฮะเอา
โอ้
โอ้โหยังไงครับ
ทัชหรือเปล่าทัชบอลโอ้นี่ฮะ
ลงครับ ผู้ตัดสินกลางนั้นบอกว่าลูกนี้ลงนะครับ แต่ว่า ยังไงฮะโค้ชญี่ปุ่นบอกว่าออก
ดูเหมือนจะ
ไปครับ
ห่างครับ
พอยถึง5ครั้งด้วยกันนะครับพี่บัณฑิต
เอาครับเปลี่ยนตัวโฮริกาวะออกนะครับหมายเลข8โอตาเกะเข้ามาแล้วก็เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับโอตาเกะ เสิร์ฟมา เราก็รองไว้ได้โอ้โหเร็วเลย
แหม เล่นเร็วนะครับพยายามจะหลอกจังหวะนี้ครับนุสราแต่ว่ายังเอากลับมาได้ครับญี่ปุ่นเซตกันใหม่ครับนุสราขึ้นออนุมาตี
นี่
ยังล้นกลับมาที่ฝั่งเรานะครับ
ยังรองไว้ได้อีกครั้งหนึ่งครับหยอดเอาเลยครับโอ้โหครั้งแรกตีแรงๆไม่ลงครับต้องเล่นแบบนี้ครับ
หยอด เรียบร้อยครับโอ้โห ออนอุมา โอ้โห สะใจก็ ติดบล็อกแรกนะครับพอแหมจังหวะที่พยายามจะง้างตีแต่ว่าญี่ปุ่นนั้นขึ้นบล็อกเราหยอดเลยครับ
เราหยอดเลยครับหนีข้ามบล็อกไปเลยครับออลูมา
โอ้โหนี่ต้องอาศัยประสบการณ์ล้วนๆนะครับแล้วก็ความเด็ดขาดในการตัดสินใจนะครับ เราได้เซตที่3 1เซตครับ
5-19 ครับ
25-19 นะครับสำหรับเซตที่3นะครับไทยเรานำ2-1เซตครับ
ครับ
เดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ